เป็นเครื่องไซส์ Mini ไอ ที เอ็กซ์ จาก Commix Store นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าไซส์ Mini ไอ ที เอ็กซ์ เนี่ยเราค่อนข้างถนัด จริงๆไม่ได้ถนัดอะไรหรอก เราทำบ่อย ลูกค้าเห็นว่าเราทำกับเคสที่เป็น Mini ไอ ที เอ็กซ์ บ่อย หลายสเปค หลายรูปแบบ แล้วก็เคสหลายรุ่น ตัวนี้คือ Fractal Design ผมยกให้ดูเลย เทียบกับ body ของผม ถือว่าเล็กนะครับ คุณสามารถใช้มือเดียวยกได้ เฉพาะเคสเนี่ยราคามันสูงนิดนึง เจ็ดพัน ปลายๆ แต่ต้องบอกว่าด้วยเนื้องานด้วยวัสดุ material แล้ว ถือว่ามันเป็นอลูมิเนียมแทบทุกส่วน และฝาด้านหน้ามีการเล่นเอาไม้เข้ามาแปะช่วยนะครับ วัสดุที่เป็นไม้กับอลูมิเนียมมันค่อนข้างที่จะเข้ากันได้ดี เป็นไม้สีเข้มและเทอร่าเคสรุ่นนี้ทำที่เราเนี่ยมักจะเป็นสีเขียวตลอดเราเคยทำสีอื่นไหมไม่เคย <laughs> สีเขียวตลอดตลอดตลอด วิธีการเปิดของมันก็ไม่ยากครับ ดึงออกแรงนิดนึงนะครับ นี่เป็นฝาแบบปีกนก ถ้ามองจากทางด้านหน้าจะเป็นลักษณะนี้นะวึบวึบแบบนี้ได้เลย สามารถยกคางไว้ได้ จะ service จะถอดแรม จะใส่การ์ดจอ จะเปลี่ยนตำแหน่งนู่นนี่นั่น ก็ใช้วิธีการนี้ได้นะครับ หรือจะยกออกจริงมันก็สามารถทำได้นะ แบบถอดฝาเปิดออกเลย ส่วนฝาบนวิธีเปิดไม่ยากครับ มันจะมีหูให้ดึงด้านหลัง สไลด์ดึงออกมาปุ๊บ แล้วก็ยกขึ้น มันก็จะเห็นอุปกรณ์ต่างๆ จากทางด้านบนได้ เป็นแบบนี้ เครื่องนี้ลูกค้ามีการ์ดจออยู่แล้วครับ เขามีการ์ดจออยู่แล้ว นั่นก็หมายความว่าประกอบออกจากร้านเราไปเนี่ย จะไม่มีการเสียบการ์ดจอไป สเปคนะครับ โดยรวมของเครื่องนี้มันคือ สิบสามสี่ร้อย เป็น ไอ ห้า Gen สิบสาม เมนบอร์ดเป็น ASUS Strix บี เจ็ดหกศูนย์ ไอ ตัวแรมเป็น Klevv Bolt V Bus หกพันสามสิบสอง กิกนะครับ สองแถวแรมใส่เข้าไปแล้วเรียบร้อย ถ้าเกิดมองจาก Sizing ตำแหน่ง Layout นะครับ มันเหมือนกับว่าจะกลับหัว ถูกไหมครับ ใช่ครับ มันกลับหัว เพื่อที่อะไร เพื่อที่รองรับการเสียบการ์ดจอ ซึ่งสาย riser มันจะถูกวนอยู่ด้านบนแล้วก็พับ พับแบบนี้นะครับ ผมปิดก่อน นี่ เมื่อกี้เราเห็นหน้าบอร์ดใช่ไหม แรมอยู่ตรงนี้ ไอ โอ อยู่ด้านหลังนี้ พอพลิกกลับมา riser ม้วนมา เพื่อให้ พี ซี ไอ อี slot มันรอรับการ์ดจออยู่ในฝั่งนี้ ก็เปิดออกมาให้เห็น นี่เลย สายไฟแล้วก็เดินรอเอาไว้แล้ว การ์ดจอรุ่นไหนก็บอกมานะครับ Power Supply ในเครื่องนี้สเปคนี้ครับ เป็น Corsair เอส เอฟ เจ็ดห้าศูนย์ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ ตัวเล็กนะครับ ราคาไม่แพงมาก ถ้าเทียบกับความเป็น Corsair เอส เอฟ เจ็ดห้าศูนย์ ก็ยังถือว่าใช้กันหลายบ้านหลายเครื่องกันอยู่นะครับ คนที่เล่น Mini ไอ ที เอ็กซ์ นะ จะรู้กันดี ถึงแม้ว่าจะมีหลายแบรนด์หลายยี่ห้อ เข้ามาทำตลาดเข้ามาขายเยอะแยะมากมาย แต่ Corsair เอส เอฟ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งรุ่นนะครับ ที่คนใช้เยอะนะครับ ทีนี้ครับ การ์ดจอที่ลูกค้าใช้เป็น เอ เอ็ม ดี Radeon รุ่น เจ็ดพันเก้าร้อย เอ็กซ์ ที เอ็กซ์ เลยเหรอ โอ้โห ยี่ห้ออะไรวะ Sapphire ป่ะ ฮะ การ์ดเล็บการ์ดเล็บก็จะบางหน่อย เพราะฉะนั้น ก็ใส่ได้อยู่นะครับ เพราะว่าการ์ดจอสำหรับเคสนี้ที่ใส่ได้คือ สองสล็อต เจ็ดจุดห้า หรือจริงๆเนี่ยถ้าดูจริงๆนะมันสามก็ได้แต่สามมันหนาไป สองจุดห้า สองจุดเจ็ดห้า เนี่ยใส่ได้อยู่ช่องว่างมันยังพอมี นะครับเครื่องนี้จบแค่ สี่หมื่นหนึ่งพัน เองนะถ้าเทียบกับ เทียบกับของที่ใส่เข้าไปเนี่ยก็ไม่ได้ถือว่าแพง Heat Sink เป็น sink ลมครับไม่ใช่ sink เดิมนะครับ เป็น แอล เก้า ไอ ของ Noctua แอล เก้า ไอ ก็ เกือบ สามพัน เข้าไปแล้ว สองพันเก้าร้อย นะครับแต่เอาอยู่ครับ สิบสามสี่ร้อย ไม่ได้ร้อน นะครับประมาณนี้ครับสำหรับเครื่องนี้แพงเคส นะฮะแพงบอร์ดแพง power แรมไม่ได้แพง เอส เอส ดี ไม่ได้แพง แค่นั้นเองบางอย่างที่มันแพง อย่างนี้แหละครับ อะไรที่มันเป็นเคสไซส์มินิเครื่องไซส์มินิเล็กๆแล้วแบรนด์มีชื่อเสียงแล้ววัสดุของเคสรุ่นนั้นๆที่ใช้ถ้าเกิดมันโหดแบบอลูมิเนียมอะไรอย่างเงี้ย ราคามันจะสูงนิดนึง แต่ถ้าเกิดมองหาเคสที่เป็น mini ITX แล้วราคาถูกกว่านี้หรือเคสที่เป็นทรง mini ITX แต่ใส่บอร์ดไมโครได้ ราคามันจะ drop ไปเยอะเลยเดี๋ยวนี้มีตัวเลือกเยอะมากแบรนด์ถูก แบรนด์กลางๆนะครับราคาพันปลายๆ สองพัน กว่าบาทไม่ข้าม สามพัน เริ่มมีตัวเลือกให้เห็นเยอะแล้วสำหรับเคสเล็กๆไม่ว่าจะเป็นเล็กแบบใส่เฉพาะ ITX หรือเคสเล็กแล้วใส่ได้ยันบอร์ดไมโคร มันมีให้เลือกเยอะมาก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องเข้าใจก่อนนะครับด้วยราคาด้วยมูลค่ามันก็จะเปลี่ยนวัสดุเปลี่ยนเนื้องานเปลี่ยน detail ของตัวงานตามไปด้วย ยิ่งเล็กยิ่งแพงครับมันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วเมื่อก่อนเล็ก ก็สามารถทำให้ถูกได้เพราะบอร์ดเล็กๆมันไม่ได้มีฟีเจอร์ไม่ได้มีฟังก์ชันอะไรที่มันโหดดุดันหรือว่า interface ในการเชื่อมต่อเยอะเหมือนสมัยนี้ พอมาเป็นยุคสมัยนี้เมนบอร์ดที่มันเล็กลงเขาก็ต้องใส่ชุดภาคจ่ายไฟมาให้แน่นขึ้นเพื่อรองรับ ซี พี ยู เบอร์ใหญ่ขึ้น ฟีเจอร์ฟังก์ชันเชื่อมต่อด้านหลัง ไอ โอ แน่นขึ้น ต่อได้เยอะขึ้นอุปกรณ์ต้องครบ มันก็เลยแพงขึ้นครับเป็นเรื่องปกติ และนี่คือ Mini ITX อีกหนึ่งชุดจาก Commix Store นะครับอยากได้อะไรแบบไหน ทักมาถามได้เลยครับหน้าแฟนเพจเรามีครับ Search Commix Store ครับหรือเบอร์โทรมาได้ฮะ ศูนย์ หก ห้า สี่ หก สี่ ห้า สอง เก้า หนึ่ง Walk-in หน้าร้านก็ได้ Inbox พูดคุยก็ได้ได้หมดทุกช่องทางครับ Search Commix Store เจอทุกช่องทาง ลาไปก่อนสวัสดีจ้ะ